ชงต้นท่ท่ชนบุรีสวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชนบุรีนะฮะันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะอันนี้จะเป็นตัวทาทาดีเซลเครื่อง2 2คอมมัเร็วนะฮะตัวร4อยสสิบแรงม้าอ่าเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องตัว V3 นะฮะ V3 เบื้องต้นนะฮะ ลูกค้าแจ้งอาการก็คือ,อรถสตาร์ทไม่ติดอะไรประมาณนี้นะตอนนี้แบตเตอรี่ไม่มีไฟอเดี๋ยวเรามาไล่ดูอีกทีนะว่ารถเป็นอะไรนะดูจากสภาพเครื่องแล้วก็สวยๆนะน้ำยงุงน้ำยาเขียวแป๊ดน่าจะไม่น่าจะเป็นเยอะนะลองดูก่อนว่าเป็นอะไรนะเคสนี้ชาร์จไฟนะเดี๋ยวร,าารอมาลองสตาร์ทเครื่องกันดูว่าว่าเครื่องติดไหม อันนี้เสียบชา้าเด้วยพักหนึ่งแล้วนะ,ะ,ะเครื่องสตาร์ทไม่ติดสตาร์ทไม่ติดนะฮะแปลกๆจะรอไฟให้มันเต็มอันนี้หน่อยเดี๋ยวว่ายกแบตอีกลูงใส่เลยดีฟ่านะฮะไม่ทันใจอ,อันนี้ก็เอาน้ำมันล่อพ่อพ่อ,พอ ไม่ติดนะฮะโอเคตอนนี้อ๋เดี๋ยวมาตรวจเช็คด้วยระบบคอมพิวเตอร์ดูนะก็คือหลกัหลกๆเลยโค้ดมันขึ้นเกี่ยวกับระบบน้ําในระบบน้ํามันนะครับโค้ดมันขึ้นเกี่ยวกับระบบน้ําเดี๋ยวต้องดูพวกกองนะแล้วก็น่าจะต้องถอดถังมาไม่รู้มันมีน้ำอยู่ในถังหรือเปล่าทำไมมันถึงไม่ติดนะลองดูไล่ระบบใหม่ พอถังน้ำมันออกมาล้างนะฮะกองลูกหลังไม่มีเลยอ่ากองลูกหลังไม่มีไม่ได้ใส่มานะฮะเดียหาแล้วก็ระบบท่อน้ํานะะโดนตัดแปลงไปแล้วนะท่อน้ําเอ้ท่อน้ํามันอ่าเดี๋ยวต้องหาของเดิมใส่เดี๋ยวหาก่อนตัวนี้ไม่มีขายนะครับเนี่ยเส้นเนี้ยเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คดูแรงดันน้ํามันที่ปั๊มนะว่าโอเคไหมนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะฮะ อา้าวสตาร์ทแรงดันน้ำมันอยู่แค่60บบาทใช้ไม่ได้แรงดันน้ำมันไม่ได้เหมือนปั๊มมีปัญหาด้วยนะน่าจะต้องดูเปลี่ยนปั๊มเชื้อเพลิงนะปั๊มแรงดันสูงประมาณนี้นะถอดดูหมุนปั๊มดูนะปั๊มหมุนไม่มีกำลังอัดเลยปกติมันจะต้องแน่นนะเนี่ย มาร์กเมิร์กตรงหมดนะเดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มหนึ่งตัวท่อน้ำมันนะไล่จากกองลูกหน้าไปที่กองลูกหลังนะฮะเส้นยาวนะฮะอ่าแล้วก็จากถังน้ำมันเข้ากองลูกหลังหนึ่งเส้นเป็นสองเส้นนะฮะกองกองหน้ากองหลังเปลี่ยนใหม่แล้วก็ท่อน้ำเส้นหนึ่งนะที่เข้าวนเข้ามาที่ข้างบนนี่นะของใหม่ท่อหน้าตาบามานี่รั่วนะฮะก็มาไล่เก็บคือเปลี่ยนชุดสายพานเทมิง่งใหม่ ออเปลี่ยนชุดสายพานเทมิง่งปั๊มน้ำลอกตั้งลอกตามนะฮะไปที่จะเปลี่ยนนะก็สายพานเทมิ่งเลยสายพานเทมิ่งนะลูกลอกตัวตั้งตัวตามนะฮะตามใหญ่ตามเล็กปั๊มน้ำนเซตนี้นะที่จะเปลี่ยนหลังจากประกอบเรียบร้อยนะเปลี่ยนสายพงสายพานเทมิง่งมาสตาร์ทเครื่องดูเครื <B> ่องสตาร์ทลากยาวนะะแล้วก็เครื่องสะดุด มาดูท่อมันไหลกลับไหลกลับหนึ่งไหลแรงอยู่สั่นด้วยนะพอฉีดน่าจะมีปัญหาไหลแรงนะัอทีาสามนี่เป็นฟองัอทีสี่ ไม่ได้นะเดี๋ยวเอาออกไปไล่ดูล้างหัวฉีดเช็คหัวฉีดใหม่แรงดันปั๊มนะอันนี้ได้อยู่นะที่ใส่ใบสองร้อยหกสิบอ่าหกของของหกของเจ็ดนะแล้วก็เช็คโคด้ดดูโค้ดไม่มีนะโค้ดไม่มีในกล่องแล้วก็หัวฉีดนะเดี๋ยวระหว่างรอชิปต่อมหัวฉีดนะเดี๋ยวเราจะเอารถไปเปลี่ยนกระจกก่อนกระจกหลัง อตอนนี้ของระหว่างรออะไรนะเดี๋ยวจะเอาเน,นี่ยไปเปลี่ยนกระจกก่อนเปลี่ยนกระจกใหม่ดูอันนี้เ็เล่งได้ปกตินะ,ะมานี่ท่ออินเตอร์นะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยนะเพราะท่ออินเตอร์าขาครึ่งมาเขาอ,อุดมานะอ่านี่เดี๋ยวเอาไปไล่เก็บเปลี่ยนกระจกก่อนนะจะได้เร็ว ท่ออินเตอร์นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่อุดรูไฟมันน่าจะแตกนะฮะแล้วก็ท่ออากาศประมาณนี้มัวชีดถอดออกมาแล้วนะก็คือใบเป็นรอยหมดเลยนะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดซ่อหมหัวชีใหม่สีต้นเลยนะอะอันนี้ของใหม่ระบบไฟท้ายนะฮะอันนี้ลูกค้าใส่มาแบบนี้แล้วไฟท้ายช็อตด,ด้วยนะตอนนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของทาทานะเปลี่ยนเป็นของทาทาเปลี่ยนแท้นะตัวนี้อะไรไฟไปเดิมหลังจากเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดแล้วนะฮะเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดแล้วแล้วก็ไฟท้ายเปลี่ยนแล้วนะฮะมาติดเครื่องดูก่อนอเครื่องสตาร์ตติดง่ายนะครับ ดูไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็นแบบเดิมแล้วนะเปลี่ยนไปเดียวนี้จัดใหม่่เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะรันเครื่องให้อุณหภูมิได้ที่นะครับแล้วก็ลงทะเบียนหัชีีดใหม่สแสดงว่าเซนเซอร์เนี่ยมันอยู่95แต่ที่าปัดขึ้นนิดเดียวสแสดงว่าเซนเซอร์ความร้อนนะฮะนขึ้นแค่นี้สแสดงว่าน่าจะแปลงมานะเซนเซอร์วัดอุณหภูมิ ไม่ได้นะครับ96องศาเริ่มทำงานแนละ้วพัดลมทำงานปกตินะฮะ96องศาพัดลมทำงานปกตินะฮะแต่ที่หน้าปัดขึ้นแค่นิดเดียวนะฮะว่าเซนเซอร์เสียเนี่ยตัวนี้นะฮะลองดูก่อนนะว่าเป็นไรเกไม่ตรงฮนะ ความร้อนมันแปลกๆนะเดี๋ยวมาดูาาด,ดูวาล์วาน้ําก่อนว่ามีปัญหาไหมถ้าลมก็ทํางานเนี่ยอุณภูมิก็ขึ้นเยอะนะฮะดูวาล์วาน้ําก่อนเลยรือไหมวาล์วาน้ํานะตายไม่เปิดนะครับวาล์วาน้ําไม่เปิดอเปลี่ยนวาล์วาน้ําใหม่นะครับ เต,เติมนะเซนเซอร์วัดอุณหภูมิอีกหนึ่งตัวอ่าอันนี้เปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะหลังจากเปลี่ยนวาล์วน้ํานะมาลันเครื่องดูไฟขึ้นลูกเครื่องเลยนะเนี่ยไปลูกเครื่องกับไปเท็กจินเ่งนะแล้วรถเร่งอยู่แค่ประมาณนี้สา0พันรอบสองสพันแปดร้อยรอบนะเร่งไปขึ้นเทคโค้ดนะโค้ดเทคโค้ด โค้ดกไม่ขึ้นนะโค้ดไม่ฟ้องด้วยนะโค้ดไม่ฟ้องเหมือนกล่องเหมือน,นกล่องมีปัญหาเลยนะเนี่ยตัวนี้มันเป็นตัว V3 เลยอ่าตัวแวข้ามสามตัวด้วยนะเนี่ยของหายากเลยนะรุ่นนี้ มาตรวจเช็คดูทอร์โบนะฮะมันแปลกๆนะทอร์โ,ทรโบที่ว่าเสียงมันด้านแปลกๆก,ก,ก็คือลูกค้าตั้งไว้นะเนี่ยยันเลยยันเลยนะเนี่ยอันนี้ผมดึงแล้วขับออกนะลองดเปี่ยนดูนะนะดึงขึ้นมานิดเดียวเองนะมันดึงขึ้นมานิดเดียวถ้าเดี๋ยวปล่อยนะดูจังหวะจังหวะดูนะทอร์โบมันเปิดตลอดนะอันนี้เวลาเราเราเบิ้ลเครื่องเนี่ยมันเปิดตลอด มันมันรอบมันจะขึ้นเร็วมากเลยเนี่ยอรอบเครื่องมันจะมาได้อยู่นะฮะแต่พอเวลา,าใส่แบวคขัมนะพอปล่อยมันดูดนะพอดูดปุ๊บรถจะเร่งหน่วงนวงเนินเน,นเลยเนี่ยเร่งได้เนินเน แตกนะเดี๋ยวต้องถอดทรโบมาไล่ทําปรับใหม่นะต้องดูทรโบมีปัญหานะเนี่ยีมันล็อกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะจะถอดโทโบออกมาล้างทําใหม่ถอดทรโบออกมาดูนะดูแกนอันนี้ตั้งไว้เยอะเลยนะแล้วก็นี่มีแต่ขี้ข่าเหมาเต็มไปหมดเลยนะครับใบมีรอยฟ้าดิดนิดๆนะดูน,นี้ลองเรามาลองล้างดูก่อนนะล้างทําความสะอาดดูนี่โทโบ เปิดไม่สุดนะล้างทอโบนะเราจะล้างประมาณนี้นะถอดออกมาทำความสะอาดทั้งลูกแกะออกมาแบบนี้เลยนะอะล้างเรียมๆแบบนี้เลยใบรู้สึกจะมีปัญหานะโทอโบนะหลังจากล้างแล้วนะคอ่าหลักๆเลยที่เขาตั้งทอโบให้เปิดไปตลอดนะก็คือทอโบมีปัญหานั่นเองฟังเสียง ไม่ดังเสียงแป๊ดแนะฮะเสียงโทรโบใบมันฟาดนะเคราะนะเนี่ยอ่าพอรอบจะจัดมันก็เหลือหลุดเสียงจะหายอ,อาการประมาณนี้นะทรโบมีปัญหา อันนี้ก็เปลี่ยนโทรโบนะฮะเปลี่ยนโทรโบเข้าไปใส่เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเราไปลอวีเทดูว่าอาการเสียงดังหายไหมนะ,ะขั้นตอนสุดท้ายนะมาลงทะเบียนหัวฉีดปรับค่าการฉีดน้ำมันใหม่นะอันนี้อุณหภูมิได้ที่แล้วนะฮะ69องศาอ่ามาดูโค้ดนะมีในกล่อ,องไหมอ่าโค้ดไม่มีนะะ พอ้เกี่ยวกับพวกไฟโชว์เช็คอินไม่มีโชว์แล้วนะมาอ,อันนี้ก็เดี๋ยวมาปรับค่าการฉีดน้ำมันด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะฮะต้นที่หนึ่งนะฮะหนึ่งแล้ว,ลวต่อไปต้นที่สอง เรื่องอ่านี่นะต้นที่3อ่าฟังเสียงอ่านี่นะต่อไปต้นที่สี่ โอเคเรียบร้อยนะดูทวีบโนะดูชักไม่ปกติแล้วนะดูแอเปลี่ยทวโบขอนะผมว่าลงดูนะครับขึ้นสมุดแล้วนะอ่านี่เปลี่ยนลูกใหม่ทดสอบวิ่งเทสหลังแก้ไขนะเปลี่ยนทโวโีบโอ่าเสียงแป๊ดแป๊ดหายไปแล้วนะ ที่หน้าปัดรถอัตราการเร่งใช้ได้เลยนะวิ่งดีอยู่ สำหรับเทสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะเบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการรถมีอาการสตาร์ทไม่ติดหลักๆเลยนะเป็นที่ระบบน้ํามันนะก็จะมีเปลี่ยนกองลูกหน้าลูกหลงังล้ลางระบบถังน้ํามันใหม่แล้วก็ท่อน้ํามันไล่ระบบคืนเดิมนะจากถังเข้ากองลูกหน้านะฮะแล้วก็ปั๊มแรงดันสูงไม่สร้างแรงดันเปลี่ยนปั๊มหนึ่งตัวเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดหน้าสี่หัวเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดสี่หัวจากนั้นก็มาไล่ระบบน้ํามาน้ําก็คือพวกวาล์วน้ําเซนเซอร์วัดอุณหภูมินะ อ่าเทงเซอร์วัดอุณหภูมิอะไรประมาณนี้นะก็เปลี่ยนชุดสายพานเทมมิ่งนะปั๊มน้ำลูกหอตัวตั้งตัวตามนะอ่าลูกอกตัวตั้งตัวตาม,นะาต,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 ามตัวระบบอากาศนะก็จะเป็นพวกอ่าโทโบนะหนตัวทอโบอันนี้ลูกค้าตั้งแกนไว้นะโทโบเสียใบมันฟาดนั่นเองแล้วก Inter er, วนะ็อินเตอร์คูลเลอร์หตัวนะอิเตอร์ก็มีปัญหาตัดออกไปเหลืออยู่ครึ่งลูกนะวไว้นะก็ เพิมเติมก็แบตเตอร์ลงแบตเตอรี่ต่างนะฮะอ่าทั้นตอนสุดท้ายก็คือลงทะเบียนผู้ฉีดตับค่าการฉีดน้ำมันใหม่ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะฮะอันนี้ก็จบสวยๆไปเลยอ่าสำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับูช่างต้นทาทาชนบุรีนะฮะ080222200 2นะเรื่องรถทาาเลือกถ,ถึงช่างต้นทาทา ทนบนีซื้อขายต้องจบเพืยอเดียวนเจา